ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการ Gamer ตะวัน Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Ninja Warrior กันนะครับ ครับ ตอนนี้ผู้เล่นได้พร้อมแล้วนะครับ เราจะกระโดดนะครับ ดูด่านนะครับ อุ้ย ถึงสวรรค์เลยมั้งครับ ลุย ยาอุ้ยหลอดอ้ายตก อุ้ย ลืมปัดโหมดครับ โทษที ใครที่ใช้ เอ็ม ซี พี E Master ไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาอัดให้ดูนะครับ ถ้าใครใช้เป็นแล้วก็คอมเมนต์มาด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมครับใครที่ดูนี่ผมไม่ให้ดูเปล่าๆนะครับ ให้ดูแลก ซับสไครบ์ เยอะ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 โอ้โห เยอะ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 โอ้ ถ้าครั้งนี้ผมไม่ผ่านนะผมผมขอตัดคลิปนะครับ กว่าผมจะผ่านนะ แต่ผมว่าครั้งนี้ผมผ่านแล้วแหละ ครับ อื้อ นี่เป็นไง ตะวันเกมเมอร์โหดอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เราต้องฉลาดแกมโกงนะครับ เราต้อง set spawn ตั้งจุดเกิดตรงนี้นะ เอ้ยจะไปยังไงเนี่ยบ้าเปล่า เอ้ย เขาให้ไปไงเนี่ยถามจริง แล้วก็ไปยังไงอ่ะ เออ เออ เออไปช่างมัน ยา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 ย โอเคครับตอนนี้เราก็กลับมาแล้วนะครับจากการเกียน อันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ผมไม่รู้นะครับว่าเขาให้ทำไงต่อ เขาให้ทำไงเนี่ย อ๋อรู้แล้ว ย่าเย็บ เขาให้ว่ายน้ำหลบครับ เฮ้ยไม่ใช่นี่นะ เขาทำอะไรผมยังไม่รู้เลยครับ แต่อันนี้ผมรู้ แมปนี้เป็นแมปที่ผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะคะ น่าเสียดายจัง โอเคครับ เนื่องจากผมขี้เกียจนะครับ ผมก็เลยวาร์ปมานะครับ นี่คือข้อดีของการใช้ เอ็ม ซี พี อี Master นะครับ แล้วเราก็ผ่านแล้ว You have complete stage two เย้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 ดีใจ เอาดิ stage two นี่มัน stage ไหน โอ้โห ยังมี stage two อีกเหรอครับ ขอตัดคลิปแป๊บนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ complete stage two เรียบร้อยแล้วนะ โอ้ย ครับ ตอนนี้เราก็ได้ complete stage two เรียบร้อยแล้ว งั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ